One day trip in บางแสน
กล้วยทอด
เราจะพาทุกคนไป one day trip ที่บางแสนค่ะ มาดูกันนะคะว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย บางแสนมีที่เที่ยวที่กินอะไรอัปเดตบ้างนะคะ เดี๋ยวตูนจะพาทุกคนไปค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะ จะเที่ยงแล้วยังไม่ถึงไหนเลยจ้า ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสเป็นใจให้กับการเที่ยวของเรามาก ๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นช่วงหยุดยาววันแม่นะ ไม่รู้ว่าบางแสนจะคนเยอะไหมร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆที่จะพาไปเนี่ย คือถ้าคนเยอะก็ต้องรับมืออะคิดคิดว่าคนน่าจะเยอะแน่นอนนะคะไม่เป็นไร แต่ว่าเราจะเก็บคอนเทนต์มาฝากเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนให้ครบถ้วนเลยค่ะแต่ร้อนมาก นี่นะคะคิดว่าน่าจะเป็นที่แบบจอดตรงศาลเจ้าแล้วก็จอดตรงศาลเจ้าเข้ามานะคะแล้วก็เดิน คือจริงๆอ่ะเข้าซอยนี้ก็จบแล้วปะ นี่เราเดินอ้อมนะ นี่นะคะหาคลินิกจงจิตแพทย์แผนไทยแล้วก็หาเข้ามาตรงตรอกตรงนี้นะคะทุกคน
เลี้ยวซ้าย
เข้ามาซอยตรงนี้ เออ เข้ามาซอยศาลเจ้าตรงนี้นะคะ
เลี้ยวซ้าย
ถึงแหละ คือมันน่าจะถูกแหละ นี่ไง โอเค ตรงนี้ทุกคนถึงแล้ว มันมีรถเอาจอดรถเข้ามาได้ นี่ ค่ะ นี่เธอเขาแบบได้รับการันตีจากวงใน นี่ รางวัลเยอะมากจ้ะ กั้งทอดกระเทียมเลิศเลิศมากโห ส่วนนี้เป็นแกงป่า ปลาเห็ดโคนนะคะ ดูดีมาก นี่เขาผัดปู น่ากินสีดูน่ากินมาก มาชิมกัน มาชิมกันมาชิมกัน น้ำอันนี้เป็นแกงป่าเว้ยดูดิ อืม
Yeah,
ปลาเนื้อนุ่มมาก
Yeah, we went there was no
อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืมอร่อยมาก แกงป่าหานี่อร่อยมาก อืม อืมอร่อยอ่ะ รสมาก
แล้วกินซุปก็คำหนึ่ง
เป็นไง โอ้ยดูดิ เนื้อปูก็คือชิ้นใหญ่มาก อร่อยมาก ถึงขั้นต้องสั่งข้าวสวยมาแล้วจ้ะ ดูดิ ไม่เหลือสักอย่าง กินหมด
สามหกเจ็ดเจ็ดหกศูนย์
เกลี้ยง
เจ็ดร้อยหกสิบบาท
อื มเดี๋ยวเรา
ครับผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นู่นมีป้ายนู่น
อืม
นู่นมีป้ายนู่น
<laughs> อร่อยมากค่ะ
ครับขอบคุณครับหิวมาดิ
ของแท้ป้าอ่อนเลยจ้ะ ร้านเล็กๆ อร่อยมาก อยู่ตรงศาลเจ้าตรงเนี้ย ไม่รู้ชื่ออะไร แต่ว่าปักมาที่ร้านได้เลยนะคะ แล้วก็มาจอดรถตรงบริเวณตรงนี้ได้เลยจ้า ทุกคนร้านป้าอ่อนนะคะ คือเขาทำดีมาก อร่อยมากที่เราสั่งมาคือ แกงป่าปลาเห็ดโคนนะคะ แล้วก็กั้งทอดกระเทียม แล้วก็ข้าวผัดปูสามอย่างเนี้ย อร่อยหมดเลย คือรู้สึกว่าข้าวผัดปูเนี่ยไม่ต้องเติมเลย หอมกระทะด้วยนะคะ แล้วก็แกงป่าก็คือถึงเครื่องปลาเนื้ออ่อนปลาเนี่ยที่เขาแบบปลาเห็ดโคนเนี่ยอ่อนมากเนื้อมันแบบไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเคี้ยวมันละลายเข้าไปในปากเลย ส่วนกั้งนะคะ ก็เนื้อหนึบสดนะคะ แล้วก็ทอดกระเทียมมาอย่างดีได้เยอะด้วยราคา ราคาไม่แรงเลยนะสามอย่างที่เราสั่งมานะ รวมข้าวเปล่าด้วยเนี่ย ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ คือดีมากๆ แล้วร้านอ่ะคือแบบเหมือนบ้านๆเลยอ่ะทำในบ้านของป้าแกเลยอ่ะแล้วทุกอย่างมันเลิศมันปังมาก แนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังหาร้านอาหารนะคะ ที่แบบง่ายๆ อาจจะแบบเออกินง่าย ๆ ไม่ต้องติดทะเลอะไรมากมายนะ มาร้านนี้ได้เลยอร่อยเลิศมาก อันนี้คือเรามาลองให้แล้วนะคะ การันตีความอร่อย อยากจะแนะนำมันปังมาก ที่ที่สองจ้า ไปดูกันเลย มากับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลอควาเรียมที่บางแสนนั่นเองนะคะ ที่ที่สองที่เราพาทุกคนมา หัวร้อนมากดูแดดดิ โอ้ my god ไปจ้า ซื้อตั๋ว ผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบบาทนะคะ ไปกันเลย ไปกัน ทางเข้าไป
มาแล้วมา
เออแมงดา
แมงดา
เขาให้จับอะไรอ่ะ อันนี้นะคะ มันก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะ จะมีสามโซนแล้วก็มีโซนใหม่อีกหนึ่งโซน ซึ่งโซนใหม่อ่ะเพิ่งเปิดในปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้ สดๆร้อนๆเลย คนเยอะมากเพราะเป็นช่วงหยุดยาว นี่ก็จะเป็นแบบปลาการ์ตูนปลาอะไรว่าถ่ายอะไรกันถ่ายอะไรกัน โอ้ปลากระเบนปลากระเบน เวอร์ปะ เหมือนเด็กเลย ว้าว ว้าว ปลาเนี่ยปลาลิต้าเลย ว้าว อุ้ยอะไรคือปลาอะไรอ่ะ นี่นะคะ โซนใหม่ถึงแล้วจ้าที่เพิ่งเปิดเลยเป็นใต้ท้องทะเล ว้าว คือเมื่อกี้ ช่วงนี้มันเป็นแบบช่วงหยุดยาวก็จะมีแบบแม่แม่น้องๆเขามากันนะคะ ก็เลยแบบคนเยอะมาก แล้วเรารู้สึกว่าเราเหมือนแบบเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวมาดูโซนใหม่กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปทางเข้า เอ้ย let's go let's go เสร็จจากอุโมงค์แล้วนะคะทุกคนก็ถือว่าจบแล้วนะคะกับเอ่อสี่โซนนะคะที่อควาเรียมนะคะมีให้จะเป็นสามโซนแรกก็คือจะเป็นโซนเก่านะคะ แล้วก็โซนสุดท้ายจะเป็นโซนที่สี่เป็นโซนใหม่นะคะ ก็จะมีอุโมงค์มีฉลามมีอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็คือแบบน่ารักแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ อันนี้ก็จบแล้วก็คือแบบเออออก จากอันนี้แล้วนะคะทุกคน ค่าเข้า แปดสิบ บาทนะคะ ผู้ใหญ่เด็ก สี่สิบ บาทมาได้แบบชิลๆเพลินๆนะคะ แบบมาเดินเล่นพาลูกพาหลานมาเดินเล่นได้นะจ๊ะทุกคน มาจ้าที่ที่สามนะจ๊ะคาเฟ่ ชื่อร้านว่า Way Coffee นะคะทุกคน ร้านไวฟ์ดีมาก มีแบบที่เขาเปิดเพลงด้วย Peach Lemon Soda นะคะ เก้าสิบ บาท เดี๋ยวคนก่อน อืม จ้า สดชื่น ไวฟ์ดีมาก ร้านดีมากนะคะ Way Coffee House นะคะทุกคน เปิดเพลงดีมาก ตอนกลางคืนก็เป็นเหมือนแบบบาร์ร้านนั่งชิลต่างๆนะ มาได้ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ทุกคนดูนะคะ
ร้านนี้เขามีโอมากาเสะด้วยทุกคนเหมือนเคยเห็นใน TikTok นะคะ เออแบบบังเอิญมากเป็นแบบร้านโอมากาเสะที่เห็นวิวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าข้างบนมั้ง
ข้างบนเหรอ
เออข้างบนปะ
จบไปแล้วนะคะกับ One Day Trip นะคะที่บางแสนค่ะทุกคนจะบอกว่าใครที่มีเวลาว่างนะคะ หนึ่ง วันหรือว่าแบบอยากจะหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะคะ แนะนำตามคลิปเรามาได้เลยค่ะ ทั้งกินทั้งเที่ยวถ่ายรูปต่างๆนะคะ ครบจบเลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย